สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับสู่ Money ออนไลน์ คลิปนี้มาที่แอป True Money Wallet กันอีกรอบหนึ่ง หลังจากที่เมื่อวานนี้มี มาบอกว่าตอนนี้ True Money Wallet เขามีกิจกรรมแจก True Money Wallet แบบฟรีๆ ซึ่งกิจกรรมนี้เขามีประจำมาเป็นปีที่สาม เออสามหรือสี่ เออขออภัยสามหรือสี่นี่แหละ ตอนนี้เขาเปิดตัวมาแล้วนะคะ วันนี้เป็นการเปิดตัววันที่สอง ซึ่งหลายคนก็มี หลายคนยังไม่มี ใครยังไม่มีนะคะ ลิงก์ลงไว้ให้ที่ใต้คลิป ส่วนการสมัครหรือการเล่นเกม บางคนอาจจะบอกว่า พี่ทำไมกดสมัครไปแล้วมันต้องเสียเงิน การที่เราจะเล่นแอปนี้ได้ เราต้องกดที่ลิงก์ของเพื่อน แล้วก็โอนเงินหนึ่งสตางค์ให้เพื่อน เดี๋ยวอาจจะไม่เห็นภาพ เดี๋ยวพาไปดูวิธีการสมัครกันก่อนนะคะ ว่าแอปนี้เขาสมัครกันยังไง การสมัครกดที่ลิงก์ค่ะ พอเรากดที่ลิงก์เสร็จเขาจะขึ้นว่าคุณได้รับสิทธิ์เล่นหนึ่งอัน นี่นะ อันนี้ก็คือดาวของเรา เสร็จแล้วเราก็กดตกลง พอเรากดตกลงเสร็จให้เรากดตรงนี้นะคะ ที่เขียนว่าเริ่มช่วยเพื่อนเลย เราก็กดเข้าไป พอเรากดเสร็จระบบจะให้เราโอนเงินหนึ่งสตางค์ให้เพื่อน หนึ่งสตางค์ที่เราโอนให้เพื่อนก็คือ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง บาท โอนแค่นี้พอตามที่ระบบเขาขึ้นให้ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง บาทนี้ระบบจะคืนทันทีหลังจากที่เราโอนให้เพื่อนเสร็จ นั่นเท่ากับว่าเราไม่ต้องลงทุนแม้แต่บาทเดียว เสร็จแล้วกดโอนเงิน นี่นะคะ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง สตางค์ยืนยัน โอนเงินให้เพื่อนสำเร็จไม่ต้องทำอะไร เรากดตกลงตรงนี้ต่อ พอเรากดตกลงเสร็จ เราจะได้รับดาวเพิ่มอีกหนึ่งดวง เท่ากับว่าถ้าเราสมัครต่อจากลิงก์ของเพื่อน เราจะได้รับหัวใจหรือได้รับดาวอยู่ที่สองดวง ซึ่งการเล่นเกมของ Star Hunter นี้เขาสงวนสิทธิ์หนึ่งคนหนึ่งครั้งเท่านั้น ก็คือว่าถ้าเรากดที่ลิงก์ของคนใดคนหนึ่งไปแล้ว เราจะไปกดที่ลิงก์อื่นอีกไม่ได้ อืม เข้าใจนะคะ ตามนี้ ส่วนการเล่นเกมก็ให้เรากดตรงนี้นะคะ ที่เขียนว่าเล่นเกม ซึ่งตอนนี้รู้สึกว่าระบบเขายังไม่เสถียรเท่าไหร่ พอกดเล่นเกมเสร็จมันจะขึ้นแบบเนี้ย มันยังเล่นเกมไม่ได้ เนี่ยนะคะ มันยังเล่นเกมไม่ได้ ก็ อาจจะต้องรออีกสักพักหนึ่ง รออีกสักวันหนึ่งก็ได้ ระบบเขาน่าจะเสถียรมากกว่านี้ โอเค อ่ะ อันนี้ประมาณนี้ ส่วนบางคนบอกว่า แล้วเข้ามาในแอป หาไม่เจอ ไม่รู้กิจกรรมของเขาอยู่ตรงไหน ให้เรามาดูตรงนี้ก็ได้ค่ะ ตรงเมนูที่เป็นการแจ้งเตือน นี่นะ ข้างบนตรงนี้ที่เป็นรูประฆังอะค่ะ เราก็กดเข้าไป เสร็จแล้วให้เราเลื่อนหาตรงนี้ที่เขียนว่า Star Hunter หรือที่มีรูปน้องแมวนี่ค่ะ เราก็สามารถเข้ามาในหน้านี้เพื่อที่จะเล่นเกมได้ ส่วนใครอยากจะแนะนำเพื่อนเมนูข้างล่างนะคะ ที่เขียนว่าชวนเพื่อน เราก็มากดคัดลอกลิงก์แล้วก็เอาไปแนะนำเพื่อนได้ การแนะนำเพื่อน นี่นะอันนี้ถ้าเราแนะนำเพื่อน หนึ่งร้อยคนเราจะได้รับเพิ่มได้รับเพิ่มอีก ห้าร้อยดาว แล้วก็ หนึ่งพัน คนเราได้รับดาวเพิ่มอีก ห้าพัน ดาว รายการแนะนำนี้สงวนสิทธิ์หนึ่งครั้งเท่านั้นนะคะ ประมาณนี้ซึ่งกิจกรรมนี้ ยังไม่เห็นรายละเอียดว่าหมดเขตเมื่อไหร่ก็เอาเป็นว่ารีบเล่นหน่อยละกันนะคะ ตัวนี้ฟรี หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ใครที่ มีแอป True Money Wallet อยู่แล้ว แล้วอยากได้เงินฟรีแบบนี้กดได้นะคะ ที่ลิงก์ที่ใต้คลิป ส่วนใครอยากรู้วิธีการหาเงินออนไลน์เพิ่มเติมดูหน้าโปรไฟล์ได้ วิธีการเล่นขอติดอีกรอบนึง ขอติดอีกรอบนึง เดี๋ยวคลิปหน้าเดี๋ยวจะมาเล่นให้ดูนะคะว่ามันเล่นกันยังไงนะคะ